ทุกคนครับแล้วทุกคนกดไลค์คลิปนี้เนี่ยบอยแต่ไม่โดนลาวาตายจะกดไหมกดยังไอ้บอยกดยัง
ไม่เอา
ฮะไม่กดโดนลาวานะ
ไม่เอาอย่า อย่า
โดนนะโดนนะโดนนะ อ้าวทำไมไม่โดนอ่ะ
พ่อคุณดูกดอะไรยังไง
อ๋อไม่พอทำทุกกระจกนี่ไงอ่ะ โดนแล้ว อ้าวไม่ตายอีกแล้วเป็นไรอ่ะ
ก็ดูคอมเมนต์ยังไงล่ะกดไลค์เจอกัน
อ๋อ โอเคครับ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยครับตอนนี้ครับแล้วกับเปิด Lucky Block อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Fish แล้วก็ Goblin แล้วก็ Strange นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับบอยเช่นเคยใช่ไหมไอ้บอยแต่ว่าบอยมึงไม่สงสัยแล้วว่าบอยฮะกูใส่ skin มึงมาหลายคลิปวะเนี่ยฮะ
ทำไม
มึงว่า skin กู skin มึงใครสวยกว่ากันอ่ะไหนมึงลองยืนข้างกูดิทุกคนว่าของใครสวยกว่ากันคือผมวาดด้วยใจแต่บอยมาจ้างคนอื่นเขาวาดนะครับยังไงวาดด้วยใจมันก็ต้องชนะอยู่แล้วถูกไหมเออ
แน่นอนว่าทำไม skin กู มึงไม่มีอะไรพูดใช่ไหม มาพูดเรื่อง
อ้าว
skin นี่คือไม่มีอะไรพูดแล้วเหรอ
ไปพูดก็ได้ แล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับบอสที่ชื่อว่า The Creator นั่นเองก่อนที่จะไปดูบอสกันทุกคนก็คือ Lucky Block นี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีเกาะเท่าไหร่ผมก็เลยให้กล่องพวกนี้มานะครับบอยเปิดกล่องดูก็คือว่าของพวกนี้เนี่ยเราสามารถแลกได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีแร่ซึ่งเอาแร่อะไรก็ได้ขอแค่เอาสักหนึ่งแร่หรือ5แร่เดียวบอยแต่ขอไปแร่อะไรก็ได้เอาไหม5 แร่
เนี่ยกูจะแลกก็สวอต
5แร่1ชิ้นดีไหม5แร่
เออกูจะแลกก็สวอต
งั้นก็5แร่นะครับกับแรก1ชิ้นเนาะโอเคไหมเฮ้ยเอาไข่ขึ้นมามึงเอามึงหายไปได้ลูกเลยเก็ตโอ้โหกินแล้วตัวเรืองแสงแหลกเลยโอเคอ่ะอันนี้ก็คือบอสหน้าตาบอสของเราเองมาดูกันดีกว่านี่บอย The Creator ซึ่งเขาไอ้รูปดาวเขาเรียกว่าอะไรบอยเรียกว่าอะไรดีกงจักรเหรอเฮ้ย
มันเป็น
มึงอย่าเตะ
บูชาซาตานอ่ะ
อ๋อวิชาซาตานดูดิตัวสีแดงอ่ะแบบ skin ต้องคล้ายผมไปดูดิคือแบบเรียบๆเหมือนกันนะไม่เหมือนไอ้บอยไอ้บอยแบบแตกต่างจากคนอื่นอ่ะเอออุ้ยแล้วมึงจะไปตีเขาทำไม <laughs> บอยจะไปตีไอ้แกดิบอยมึงไม่สังเกตตรงนี้เหรอเนี่ยมึงลองคลิกข้างล่างดูสิคลิกเลยว้ายอันนี้คือที่อัญเชิญบอสทุกคนเอามาไอ้เด็กกล่องหายอย่าคลิกไอ้กล่องหายแล้วมันก็จะให้กูคลิกทำไม
เออ
<laughs> มาเดี๋ยวเราวาง Strength เลยบอยซึ่ง Strength นี่เขาอัปเดตใหม่มาอยากรู้เป็นไงเอา
เอ้ากูบังกระบิด
ไม่เป็นไรมาพร้อมยังพอแล้วก็เปิดกันเลยปุ๊บกล่อง ฮะ Lucky Trade ไหนขอดูก่อนกล่องกูขอดูก่อนบอยฮะ โอ้โห
มึงแลกใครจะแลกก็แลกโอ้โหที่กูแลกทั้งหมดเลยนะ
แลก โอ้โหแลกมันก็ไอ้บอยอันนี้คือใบ clover ฮะ โชค
สีแฉะกินแล้วโชคดีมั้ง
ไม่มันกินไม่ได้กูหิวอยู่มันเอาไว้ถือว่ามันโชคดีอ่ะนั่นแหละถือว่าโชคดี
อ๋อ
อาจจะเปิดได้ของดีขึ้น
เฮ้ยกูแลกทั้งหมดเลยแล้วปะกูพร้อมแลกแล้ว
อ่ะ ใจเย็นค่อยแลกตอนไอตอนจบเฮ้ย กูตกใจนึกว่าบอสไอ้ซอมบี้ขี่อะไรก็ไม่รู้มาไอ้นั่นขี่ข้างคาวโอ้โหอันนี้นับเป็นแร่แมเลสโตนอ่ะ
กู ถือไว้เปิด lucky block ไปด้วยละกันเผื่อโชคดี
เออนั่นแหละเฮ้ยปลาอะไรอ่ะอ่านไม่ทัน Lucky Block ปลามันก็ดอกปลากูจริงๆอะเนาะ
โอ้
เฮ้ย ใบกระดาษอะไรเนี่ยเขาบอกว่าจัดฮิสวัสดีแค่สวัสดีแต่ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่พูดสวัสดีด้วยโอ้โหแรกมันจะยังไม่ได้พี่ไม่ได้เลยเนี่ย
ชี้
กูต้อง
กูพร้อมแลกแล้วนะ
เฮ้ยกูได้ lucky block เพิ่ม อันนี้หัวแน่นอนผมจำได้
ไม่ใช่ไม่หัวกันเลย
นั่นไงหัวไงกูใส่หัวทีนทีเลยไม่ใช่กูใส่หัวทีนทีแล้วเปิดก่อนต่อไประเบิดนะ ตรงก็จะระเบิดอันนี้เป็น mystery potion เฮ้ยเขาอยากรู้ว่า ตัวเองมันโดนได้ไง
มึงก็ปาใส่ตัวเองดิ
ย่า
อุ้ยขอบคุณนะได้แลกสติ๊กด้วย
โอ้โห โจมตีเลยแล้วก็มองเห็นกันคือเขาทนทานหมดยังวะเหลือกล่องนึงไอ้เหลือสองกล่องรู้สึกว่าพอไอ้บอย มันถือไอ้ใบครบแล้วรู้สึกมันดวงดีขึ้นหรือคิดเอง อันนี้โอ้โหยาร้าย
เอาคิดเองเว้ย เฮ้ยที่หลังคืออะไรอ่ะ
กูจะปาโดนไหมเนี่ย ฮะ
คืออะไรวะ
อะไรคืออะไร ไหนได้อะไรอ๋ออันนี้คือไอ้กรง spawn บอสมันเป็นบอสนั่นน่ะสีแดงหรือสีอดัมไม่ได้จำไม่ได้มียาเหรอ ยา <laughs> ไอ้นี่ดิ ไหนอ่ะเหมือนแบบผมแบบเดี๋ยวผมเปิด monster ก่อนเอ้าแล้วกูไปปิด peaceful คือผมมาตรงนี้แล้วรอบนึงไงแล้วมันแบบมันมีบอสออกมาแต่ตอนนี้มันไม่น่ามีแล้วมั้งเนี่ยมันไม่มีแล้วบอย
โอ้โห กูได้แร่จนเบื่อแล้วอ่ะกูพร้อมแลกทุกอย่างแล้วอ่ะ
อันนี้ตัวอะไรเนะแมวอ๋อไม่มีอะไรแต่กูไม่ได้ขอเนี่ยเอ้ยรองเท้าทองโอเค เฮ้ยอันนี้เป็นดอกไม้ไอ้เป็นมึงกินก่อนเหมือนกูจะได้ดอกไม้มันโหด โอ้โหบอย ดอกไม้ลิลลี่ได้ไป300
ไหนบอกกินดอกไม้
ฮะดอกกินดอก
ไหนบอก
ฮะกินดอกไม้อะไร
แล้วแล้วกินดอกไม้เหรอเมื่อกี้มึงพูดกินดอกไม้หรือแล้ววะ
ไม่กูบอกว่าดอกไม้ลิลลี่ตีได้ damage 300อันนี้ได้เท่าไหร่ไอ้บอยแล้วเท่าไหร่มันเอา
อ๋อ
pickaxe เลยกูไม่ได้กูได้แล้วมาทุกคนไม่ได้
มึงรู้เปล่าว่าถึงมึง damage 3มันมีดาบมันที่ damage 1,000
เฮ้ย บอยเขาบอกว่าให้โยน throw your friend โยนไอ้นี่ใส่เพื่อนของคุณอ่ะโยนแล้ว อ่ะตอบว่าเป็นไร เอ้า แล้วมึงให้กูลองทำไม โชว์ your friend ตอบโทโยนใส่เพื่อนของคุณ อันนี้เป็นกางเกงโอเค
มันบอกโทรกวนตีนเพื่อนของมึง
โท เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะหินบำบัดโอ้โหแล้วมึงให้มันซะเยอะเลยแต่กูยังไม่ได้แร่เนี่ยแร่ เฮ้ยนี่กางเกง ทน damage กูเอานี้ดีกว่าเยอะกว่าโอเคมาต่อไปก็ เอานึกว่าจะได้แร่
โอ้มาโซนีมาแล้ว
บอยแล้วกูจะได้แลกไหมเนี่ย จะได้แอปเปิลมาแลกของปะเนี่ย
มึงกลัวแล้วว่าตั้งเยอะแยะ
โอ้โหว้ายโอ้โหพอมาหิมะไม่เปิดได้ลาวาเลย มา
ไอ้เจ้
อะไรฮะร้องอะไรได้อะไรมันได้อะไรว้ายแล้วทำไมกูระเบิดแล้วจุด spawn point เป็นอะไรหายวะตกลงเป็นระเบิดเป็นอะไรระเบิด โอ๊ยแล้วกูจะดึงเข้ามาทำไม
แต่กูอยู่ข้างบนไงจะได้บอกมึงอ่ะไอ้เจ้
แล้วกูจะช่วยอะไรเพื่อไอ้บ้าดิ ทำไมกูไม่ได้คิดไปใช้ลักกี้พกป่าได้มีอะไรเลย
ไอ้เจ้ช่วยกูดิมึงก็ลากมาติมรออะไรอ่ะ
มี เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอะบอยเฮ้ยบอยอยู่นี่อ่ะอ๋อเคบับ แป๊บนึงบอยดูนี่ก่อนแล้วไม่คุยแป๊บนึงบอยดูนี่ดิเนี่ยมันเป็นรูปปลากระเป้าแล้วก็มีที่จุดไฟอ่ะ
ไม่ต้องแล้ว กลัวระเบิดเฮ้ย
โอ้ยระเบิดจริงด้วย
เฮ้ยมันระเบิด
อ่ะ ว้าย ตกเดียวตายเหรอ โห มันเป็น potion เหรอบอยแล้วถ้าเขาเลยแล้วติดพิษด้วยคือมันเป็นปลาปากกระเป้าแล้วก็ระเบิดแล้วก็ติดพิษไงเออนั่นแหละอ้าวมึง drop คืนมา
แต่มึงให้กูวันหนึ่ง
อ่ะ drop มา drop แม่งโยนลงใส่คืนแน่เลยอ่ะมึงลองโยนมาดิ
อ่ะ
เออแสดงว่ามันคือระเบิดที่ปาแหละโอเคเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยขอไอ้
เฮ้ยปาเป้าเดี๋ยว
โอ้ ยแล้วกูติดพิษอีก lucky chicken ไม่ drop เลยกูเฮ้ย แร่อันนี้ epic potato damage 20โอ้ยมาต่อไปอันนี้เป็นปลาปลากระเป้าอยู่ในถังบอยเขาบอกว่ามันสะท้อน100แค่เราถือถังมันจะสะท้อนได้เหรอบอยบอยลองเอามือเปล่าตีดิ โอ้ สะท้อนจริงว่ะแค่ถือถังปลาปลากระเป้าสะท้อน100
งั้นกูก็ไม่ตี
อ้าวมึงไม่มีกูมันจะชนะกูยังไง
กูไม่ตีแค่นั้นแหละ
เฮ้ยแต่ผมยังไม่ได้แร่ กูยังไม่ได้แร่เนี่ยมีแต่บอยได้แร่เนี่ยโอ้โหอันนี้อะไรอะ locate host game กูเปิดเกมแล้วมึงจะเปิดอีกรอบมึงทำไม ฮีโร่บายจอยเกมอ๋อมึงเปิดให้ฮีโร่บายจอยเกมใช่ไหมมา17 15 16กันนะบอย17 15 16เฮ้ยอันนี้เป็น strength roll ผมพีซลูกพีซ กินแล้วก็โอ้โหมึงเอามาทำไมวะนี้เนี่ยไอ้กูมีอะไรให้มึงอ่ะถือว่าได้เป็นเพื่อนกันมานานกูให้ลูกพีช
อะไร เออ
ให้กินเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว่าอร่อยดิ
เป็น bedrock
เราเบนแล้วเออเลยวะ
บอย
ว่า
มันคือก่อนเหรอโอ้โห มีสะท้อนไหมวะ อ๋อไม่มีสะท้อนบอยไหนมึงลองตีกูดิอ่ะเดี๋ยวอ้าวบอย กูไม่เลยบอก
ว่า
กูเพิ่งเห็นว่ากูวางถังปลาปากกระเป้าไปแล้วสะท้อน100กูหาย กูเพิ่งไม่วางถังปลาปากกระเป้าโอ้โห เอาบอยลองมือเปล่าตีก่อนเอาของโหดตีดิ เฮ้ยเป็นไงครับไม่ลดอ่ะก่อนที่สตีอ่ะ ก่อ bedrock ว้าย the evil หูขนาดไฟยังไม่ติด
เดี๋ยว ต่อไปล็อกมึงก็สู้ทอนไม่ได้
เดี๋ยวมันก็รู้อ่ะผมถอดแล้วกันมันลุกจอเพราะแบบหัวใจแม่งเยอะเกิน แต่แบบทางปลาบ้านกระเป๋าผมจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยกูได้แร่ไปแล้ว10 เม็ดโอเคอันนี้ดาบไม้โอ้ยอ่ะอย่างน้อยกูได้แร่มา10 เม็ดวะจะหมดแล้วนะตัวเอง อันนี้เป็นพุ่มไม้ก้าวโจมตี
กูเหลือ 24กล่อง
จะว่าไปเซ้งของเขาก็โอเคอยู่นะอันนี้ฐานผมไม่นับมาทุกคนนับแค่เป็นที่เป็นแร่จริง lapis กับ coal ไม่นับนะบอลที่เป็นแร่นับแต่แค่เป็นแร่แต่ lapis กับ coal ไม่นับ
มึงจะบอกว่านะมันไม่ใช่แร่ใช่ไหม
อันนี้ทนทาน นับแค่แบบเพชรทองเหล็กอะเพชรทองเหล็กอะ
มึงไม่ได้บูลลี่ มึงไม่ได้บูลลี่
บุลลี่อะไรว้ายค้างได้อะไรอ๋อบอยได้หัวอ่ะอันนี้
หัวใจของเราไง
นาฬิกาอ่ะกูเก็บเผื่อมีบัฟไม่มีอะไรเลยเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าผมของโหดกว่าไอ้บอยอ้ายว้ายโอ้โห
ไอ้เด้
โอ๊ยกูแตกมา strength เหลือ5กล่องแล้วอุ้ยอะไรอะบอย อาค่าดูเผื่อได้ของอะไรอะเวนเมื่อหมูบินได้
หมูบิน โอ้ยไอ้นี่มันแจกอะไรกี่บองเยอะจังวะ
เฮ้ยไอ้บอยกูได้ไมโครโฟนเหมือนมึงแล้วว่ะว้าย
ไอ้ที่ป่าบินฟูดิ
ไอ้บอยกูได้ไมโครโฟนมึงแล้วว่ะกูจะโชคดีเหมือนมึงแล้วเว้ยเดี๋ยวมึงคอยดูไมโครโฟนอะไรทำให้กูของดีมา
มึงเห็นไหมว่าเมื่อกี้คืออะไรขึ้นบอกกูโชคดี
ของดีจริงว่ะเฮ้ยไอ้บอยพอเราไมโครโฟนเปิดแล้วของดีจริงรู้คิดเอง
โชคดีอะไรอ่ะเมื่อกี้กูยังได้อะไรอยู่เลยมึงบอกโชคดี
ไม่มึงได้ถือไมโครเวอร์หรือเปล่าล่ะฮะ
ถ้ากูถือตลอด
หรือว่ามันถือมือซ้ายมันเลยไม่ใช้งานไม่ได้
โอ้ยมึงปิดบินฟูดิ
มึงเปิดได้เลยแหละกูไม่รู้
โอ้ยแม่งปิดเองก็ได้
เอ้าอะไรของมันว่าแหกป่าอยู่คนเดียวเฮ้ยบล็อกเพชรบอยกูได้บล็อกเพชรมา5บล็อกว่ะโอเคกูแลกก่อยแล้วมาเริ่มจะพอสู้ได้แล้ว อ้าวมันอ๋อได้เป็นปกติยังอ๋อปกติแล้วเนาะ มาเสี่ยงโชคเฮ้ยไปถึงเย้ผมแลกได้แล้วโอเคแล้วก็เก็บอันนี้บอลหมดแล้วเหรอ
เด็ก
กูเหลือ3กับ6อ้าย lucky block กูหายเลยแก๊สหนึ่งบล็อกกูกูไม่เอาก็ได้ปะ เท่าที่ผมรู้สึกนะบอยไอ้ lucky block ปลากับ lucky block goblin น่ะไม่ค่อยมีอะไรเลยยกเว้น strength น่าจะให้ของเยอะสุดแล้วสำหรับกูนะ โอเคเพชรทองอ่ะจะหมดแล้ว2กล่อง อ่ะอันนี้เสี่ยงโชคได้เป็น เอ้าลงไหมเนี่ยเอาไม่ลงอ่ะลงดิ โอ้โหแล้วกูได้การนี้ไปอีกรอบแป๊บมึงนะบอยบอยอย่าดึงบอยไอ้แก กูบอกว่าอย่าดึงกูอยากลองเปิดสเต็กอีกรอบนึงอ่ะกูขอแบบเอาอีก10กล่องนะเดี๋ยวให้มึงเอาอีก10กล่องอ่ะบอยเอานี่ไปข้างหลังนะ
กูไม่เอา
บอยนั่นนะข้างหลัง10กล่อง
ไม่เอา
เก็บไปอ่ะแล้วมาเปิดอีก10กล่อง
กูได้ภาพมาจากมาแล้วกูไม่เก็บ
แล้วแต่อ่ะผมลองเปิดอีกรอบนึงได้รองเท้าเหล็กใส่แล้วก็ speed อ๋อ speed วิ่งเร็วว้ายกูเกือบตกลาวารองเท้าช่วยชีวิตกูมา บอยกูลืมไปว่ากูใส่หัวทีอันนี้เป็น candy มันคือแร่เหรออยู่ต้องรอหิวก่อนอ๋อมันคือสาหร่ายโอ๊ยเอาเผื่อขนมกินได้ต้องรอหิวก่อนเก็บไว้ก่อนแต่ข้าไปสาหร่ายทะเลเฮ้ยอันนี้ธนูเก็บมาเผื่อได้ธนู
โอ้กูขนาดไม่เก็บของมึงกูได้มาเพิ่ม
อันนี้ก็ <laughs> อันนี้เป็นรองเท้า speed เรามีแล้วนะครับทุกคนโอเคหมดแล้วบอยอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนนะครับว่าเขา mod เขามีธนูหรือเปล่าเผื่อผมจะให้ธนูด้วยเนาะธนูทุกคนผมดูแล้วเนาะเขาไม่มีธนูทุกคนผมน่าจะเอาเสื้อเกราะเพราะเราไม่มีเสื้อเกราะกับหัวทิ้งไปถ้าเสื้อเกราะได้หัวที่สุดอันนี้มัน14เกราะอันอื่นอันนี้เขาบอกว่าให้ลองใส่ครบเซตดูเหรออ๋อใส่แล้วแค่วิ่งเร็วงั้นผมไม่น่าเอาเกราะดำ กับหัวกูมียังวะ แต่กางเกงเรามีแล้วก็คือกางเกงอันนี้โอเค แล้วก็รองเท้า ผมว่าก่อเขียวน่าจะดีสุดนะสำหรับผมนะที่ผมดูนะแต่ว่ารองเท้า speed อันนี้ผมว่าถามว่าจำเป็นไหมไม่น่าจะเป็นหรอกงั้นผมไม่น่าเอาอ่ะมีอะไรอีกไหมแล้วก็อันนี้โอเคผลไม้ของกินแต่ว่าอันนี้มันแล้วก็ดาบอันนี้ damage 1,000ที่บอยบอกที่บอยจะแลกก็คือดาบ god อันนี้แต่ว่ามันโจมตีช้าอ๋อได้อยู่มีอะไรอีกไหมหมดยังวะโอเคหมดแล้วครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็น buff ทนทานอันนี้ปลาปลากระเป้า บอยไอใบ clover ที่เราไม่ต้องถือมั้งตอนสู้บอสอ่ะทิ้งไปเลยแล้วกันหรือว่าถือแบบไอ้ตอนสู้บอสดีว่าเผื่อแบบเราได้ของร้าย
ไม่บอก
แต่ว่าอันนี้มันกินไม่ได้ทุกคนไอเบอร์รี่เรืองแสงเนี่ยผมว่าต้องรอหิวงั้นผมทิ้งไปแล้วกันไม่น่ากินโอเคเตรียมพร้อมอย่างดีมาพร้อมจ้าตัวเองที่จะสู้บอส
มึงอะพร้อมยังพร้อมยังแค่นั้นแหละ
มา ผมพร้อมแล้วบอยพร้อมยังอ่ะ
พร้อมละ
มาพร้อมแล้วสิบอยนะ ไหนแป๊บนึงนะบอยอ๋อคือบอยเขายิงธนูเหรออ๋อ
นี่เว้ยนี่สู้เว้ยโอ้ยมาข้างหลังมาที
ว้ายแล้วบอยกูตาย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ปาแบ็คโฮแบ็คโฮ
เฮ้ยหลุมดำอ๋อปล่อยหลุมดำไปด้วย อ่ะ อ๋อบอยแต่กูสงสัยอย่างหนึ่งอ๋อคือผมบอกว่าไอ้ก่อสะท้อน1,000ผมหายไปไหนคือผมไปถือปลาปลาวางไปแล้วกูก็ลืมเดี๋ยวเผื่อมีน้องสงสัยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยคือเขาจะปล่อยหลุมดำได้แป๊บนึงนะบอยกูบอกอย่าเพิ่งตีอ่ะไหนหลุมดำมันเหมือนแบบมันใช้คาถาไล่เวทหลุมดำ อ่ะไหนหลุมดำมึงอ่ะ เฮ้ย นี่ไงหลุมดำนี่ไง black hole อ๋อนี่ไงเขียน black hole อยู่ ถ้ากลัวปลาปลากระเป้าปลาล่ะ อ้าวโดนไหมเนี่ย
ไม่ลดเลย
อ๋อไม่ลดอ่ะงั้นจัดการเลยบอยพิชิตเลย โอเคเรียบร้อยถือว่าเราชนะบอสไปแล้วทุกคนว่าแม่งของโหดขนาดนี้แต่รู้สึกว่าไอ้ดาบที่บอส drop อะมันจะดาบ damage เท่าไหร่นะมันคือ drop damage นี้อ๋อ damage 18บอยอันนี้ดาบที่บอส drop นี่ damage 18ซึ่งดาบนี้คลิกขวาได้คลิกขวาเป็นเสียงคำรามอ๋ออันนี้คลิกได้ไหมอันนี้คลิกแล้วก็ปาอ๋อเลือดไหลอ๋อดาบมิติเลือดไหลมาพอแล้วใช่ไหมพอแล้วลุยเลยครับ ว้าย
เงียบ
งำงำอะไร มา ไอ้อ้าว
เอ๊ะ
<laughs> คือยังไงบอสก็แพ้ผมอยู่แล้วเพราะว่าผมได้กล่องไอ้กล่องเซนเตอร์ทวิงมาอ่ะตีให้แตกเลยไอ้กูไม่ตายเพราะกูได้กล่องไอ้นี่มาสตริงเบนล็อกอ่ะบอยลองใส่ดูอ่ะแป๊บนึงนะบอยถอดทุกกล่องเลย
นี่กูปลาห่อใส่ปลาอะไรมาแม่ง
อ่ะบอยถอดทุกกล่องแล้วใส่ชิ้นนั้นอ่ะใส่เลย
แค่ชิ้นเดียวก็ไอ้นี่แล้วบ้าเปล่า
ก็ใช่แป๊บนึงบอยอยู่นี่ก่อน อ้าวแล้วทำไม
มันเลือดมันน้อยกูเลือดมึงเพิ่งใส่มันต้องเลือดด้วย
ไม่บอยแต่กูก็ อ่ะมึง drop มาให้กูก่อนผม drop แล้วใส่นะอันนี้ผมอ๋อเลือดผมเต็มอยู่แล้วทำไงเลือดไม่เต็มมันต้องฆ่าตัวตายก่อนเหรออ๋อถ้าฆ่าตายเลือดก็เต็มนี่หว่าอ๋อไม่เต็มแล้วอ่ะบอยเลือดกูไม่เต็มแล้วอ่ะมึงตีกูดิ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วก็คือหมายความว่าผมกินให้หัวใจมันเลือดเยอะมันก็เลยไม่ตายมันก็เลยอึดอ๋อผมนึกว่าคือแค่หัวใจเท่าไหร่ก็คืออึดอ๋อแสดงว่าผมกินแอปเปิลนี้มันก็เลยเลือดเต็มเออนั่นแหละเอา
อ๋อ อ๋อ
เป็นว่าถ้ากูมาให้แลกของพวกแอปเปิลนี้เนี่ยเอาเป็นว่ากูมีแววแพ้มึงแค่นั้นแหละ
อ๋อ
อ่ะแล้วปลาปลากระเป้าบอยเออปลาเราจะตายหรือเปล่า
อ๋อ
อ้าวไม่ตายมั้ง โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็ชนะบอส The Creator ไปเนาะส่วนบอสแล้วก็ชนะไปนะครับเย่เพราะผมได้ก่ออันนี้มา
อ๋อ
อ้าวไม่ได้ว่าใครได้คลิปอะไรกัน
สำหรับคลิปนี้ผมใครจะลืมอ๋อเจอกันคลิปหน้าบาย